ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์
โอ้ยเอาอีกแล้วเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
ตายแล้วบ้านนี้
สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง FC และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันเช่นเคย
แล้วเบิ่งยาก
ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรัก ในนกเขาใหญ่และการต่อนกเขาใหญ่นะครับ
เดี๋ยวส่งให้บู เดี๋ยวส่งให้บู
กับพ่อกับผมคือเก่าครับ พี่น้องป้องปลายสุผู้สุคน
สลับบูกะกา
พ้อกันคลิปนี้ยามแรงๆนะครับผม เป็นคลิปพาเจ้ากวนอูจูเนียร์นะครับผมออก ไปฝึกนะครับ กะคลิปสิเป็นจังไดนั่นกะฝากติดตามรับชม และให้กำลังใจกันได้นะครับผม
ก็ต้องไปแป๊บนึงก็
ติดตามรับชมได้นะครับ
ลาไป นอนเล่นเพื่อนอะไรอยู่
เรียบร้อยแล้วครับผม ที่เด็ดเลยนะครับผมตัวนี้คารมดีนะครับ นกตัวนี้ สับดีนะครับผม แต้มที่18นะครับผมมือเศร้าบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ มือเศร้าแต้มที่17นะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโตต้นน้ำกันนะครับ ครับโอ้ยสู่โดนแห้งครับผมนี่ เพิ่นมากอไผ่นี่นะครับปุ่นพี่น้อง บินแล้วนะครับ เห็นปะ นี่เพิ่นมากอไผ่นี่แหละครับสู่กันโดนนะครับผม บ่ย่อมลงนะครับ กวนอูกับสู่อยู่นะครับผม นะครับ ขึ้นหวานหมานเจี๊ยบทำงานคือเก่านะครับผม อาจารย์เก่งกองทิพย์นะครับ แต้มที่18เจ้ากวนอูนะครับผม เป็นนกคาร่มนะครับเสียงกลางนะครับตัวนี้ ขยันสับเป็นพิเศษนะครับ เต็มคอครับพี่น้อง โอ้ ของยานะครับผม นี่นะครับผม เต็มคอนะครับผม ครับ ขาใหญ่นะครับผม คารมดีนะครับตัวนี้ กวนอูนะครับผม แต้มที่18นะครับย่ามมือแรกนะครับผม เอาเรื่องนะครับผมเริ่มใจนะครับ เริ่มเอาแล้วนะครับผม นี่นะครับ เต็มคอนะครับผม เต็มคอเลยนะครับ โอ้ยมาเฮ็ดโดนครับพี่น้องตัวนี้เห็นลีลานะครับชัดเจนนะครับผม แต่นกจักกุกนี่บ่ชัดนะครับ ระหว่างกุกหนึ่งหรือสองกุกนี่บ่ชัดเจนนะครับผม แต่คารมดีครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะครับผม แต้มที่18นะครับ ยามแรงๆหลังเลิกงานนะครับผมแต้มที่17มื้อเช้านี่บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม มาเร็วเข้มเร็วโพดมื้อเช้านี่ กันที่ตั้งกล้องกับย่านนกบินหนีนะครับก็เลยใส่ก่อนนะครับผม นี่นะครับ นะครับผม มันหมานยามมื้อแรกนะครับ นี่นะครับผม ครับ ขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับพี่น้อง
เขาไปส่งขนาดเป็นหนึ่งสัก
กะค่ำมืดพอดีนะครับผมกะเพื่อสิ แกะบวงแกะหยังนะครับ
เป็นจะไหนไปเลย
โอ้คำเพื่อสิออกมาจากทงหน้านะครับผมกะกำลังมาหอดบ้านนะครับผมเก็บนกเก็บหยังเรียบร้อยนะครับ
แต่ว่า ตั้ง
คำพอดีพี่น้องเอ้ยเพื่อสิกลับมานะครับผมเพื่อสิแกะขึ้นแกะหยังแล้วกะ
ว่าสักพันหนึ่งน่ะนะ
นี่กินจักหน่อย
มาหอดบ้านนะครับผม
นี่
นี่สิกินได้ขวด
เงินเหลือใบเดียวซื้อมาทั้งหมด
หลายนะครับผมนกนี่
นี่เหลือใบสุดท้ายแล้วซื้อมาทั้งหมดนี่นะ
อ้อยเราลงไกลแน่ลงเร็วเด็ก
ลองมา3 4 1ก็ลองไปหลาย
อันขอโทษนะครับคน
กะฝากเป็นกำลังใจให้กันนำนะครับผมในช่องนกเขาใหญ่เมืองคูขันของเฮานี่แหละครับ
ตายแล
ครับผม
้ ว
กะ
น้องหอย
เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ
ไปถ่ายคลิป พ่อเป็นเลย
ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางกันให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ว่าสิบ่ไปไส
ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขู่ขัน สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษก็ได้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขู่ขันครับผม